ทัน
ทันไหม เอาทันไหมเนี่ย
ทันเอา
สิทันสิทันยังไงกับบึงหุ่นหนึ่ง
มื้อนี้แม่ใหญ่ปุ๊กลุ๊ค
ในถุงน่ะทันอยู่แต่ว่าลืมทันอยู่ตะวันแรกตะวันแรกลืมว่า
ตดอยู่เทิงฮ้านสามเที่ยเหม็นเหม็น ตดแบบส่ำนั้นน่ะ ได้กลิ่นน่ะ แบบ โอ๊ย ไปเข้าห้องน้ำซะอีหลี
ก็ว่าก็มาหาว่าถึงเรื่องโตดนอโตดมันก็หัวขี่เนาะก็เบิ่งคนอ้วนนี่อีนินบ่ขี่ตะเกีย
บ่แม่นเอื้อย มันแต่ฉากแรก แล้วถามฉากแรกขึ้นมา เออ แล้วก็แล้วทำไมทำไมต้องแบบว่า
ทำไมต้องโตด
ไม่แล้วทำไมไม่มาเข้าห้องน้ำ
What did is โตด
ฮะ
What did is โตด
แล้วทำไมไม่มาเข้าห้องน้ำแล้วทำไมถึงต้องขึ้นไปตดบนเวที
อ้าว คนมันเก่งอ่ะ
เพื่อจะว่าฉากใดฉากนั้น ฉากแปด ฉากแปดกับฉากสองห่างกันกี่ชั่วโมง
หนูทำไม
เป็นหยังคือบ่ขึ้นมาขี่
ใช่ แล้วเอาเวลาทำอะไรอยู่
หนูทำไมมาพูดให้คนฟังจัง
พูดเลยหนูจะพูด หนูจะพูดให้ทุกคนฟังว่าเจ้าเป็นคนแบบนี้
หนูหนูไม่คิดว่าเราจะไม่อยากอายเหรอ
เจ้าอายบ่เจ้าเฮ็ด อยู่ทั้งหานเจ้ามีความสุข
เราอาบน้ำแล้วนะ
มักทันเหลือ
พูด
เอามาให้แล้ว
มันบ่เหลียก็ไม่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยข่อยเอามาฝากสองเทื่อพุ่น
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
เจ้าอย่าไปหาตัวพี่น้องพี่น้องเพิ่นรู้จักอยู่ข่อยบ่ได้เป็นคนขี้ถี่ปานนั้น
มาซ่ากับนี่เย็นนึงเด้
ไปอาบน้ำ
โอ้โอ้ไม่
อาบน้ำอาบน้ำนอนเด่นที่บ้าน
โอ้ยงามเหมือนเราอันนี้เมียนฉันตันแล้วเราเมียนนี่เมียมันแต่ยับหมดตัว
เป็นวุ่นวายกับชีวิต โอ้ยมื้อนี้
บอกให้เรา
วันอิหยังบ่รู้ใส่สูทลายเสือ วันนี้วันหยุดจะไปไหนอะ
วันนี้วันหยุดเราจะไป เอ่อ สังสรรค์
สังสรรค์อยู่ไส
ฮะ
สังสรรค์อิหยัง
รถนี่แหละ
เอาเขาพักแรม
เอาไม่กินมาเดินบักท่านนี่
เขาพักแรมเหรอ
กินบักท่านเนี่ยใส่ซอสกับหลอดอยู่บ่
ใช่พรอันใหญ่เจ้าเอาเขาเจ้าเอากลับได้บ่
ดูดเอา
เจ้าเขากัด เจ้ากัดบังดู เอาเขาปากบังดูนั่น
เอาภาพอันนี้ให้ก่อนหนึ่ง
เอาข้าวข่าวเขาเอาถามเนี่ยบอกท่านคือปัวบอกเผา
แซ่บบ่บัดนี้
ครับ
ใส่กางเกงในมั้ยล่ะข้อยข้อยถามอีหลีเจ้าทายไป
ทายแล้ว
เออ
ทายปุ๊บอาบน้ำปั๊บ
ตั้งแต่ฉาก ตั้งแต่ฉากแรกพู้นแหมบ่ไปบ่ถ่ายแหมแต่ว่าแจ้งไหมเห็นไหนอยู่นี่นี่
อะไรไอ้แจกนะ
ลำไส้เห็นไหนอยู่นี่ไปกินอิหยังมาเหนียว
สิ่งชี้
มาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้แค่นี้ว่าเป็นหยังไงอะ
เอออ๋อ นี่จางจางนี่ว่ามันยำบักกันว่ามันจำบักหุ่งบักท่านจากนางเอกแอน อรดีคันบ่เหลือก็บ่กิน แต่ว่าก็ดีอยู่เพิ่นเอามาให้กิน
มื้อนั้นนั่นมื้อนั้นนั่นมื้อนั้นเนาะเลี้ยงน้ำเป็นไดได้ผู้ละจักขวด
แซ่บ
แล้วแต่ใครจะหยิบบ่
ได้สปอนเซอร์ขวดหนึ่งได้น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
หมานบ่ไปกรุงเทพ
ก็บ่ปานใด
เจ้าได้มาลัยออนไลน์อยู่แล้ว
ฮะไปหาจองอูไปมาหวานใส่สุดคือกวนสัว
อีหลีนัดกันบ่
เจอนางเสียดาวเด้เบิ่งคันมาว่าแม่บ่ไปปูนางโอสุดท้ายแล้วกลับบ้านมีแต่ซุ่มกินเหล้าไปนั่งขี้ต้มกวางเต็มอยู่
อันนี้เพลงหยังนี่
เก็บขยะนำแหน่เด้อจ้า คนคนผู้ดีคนผู้งามมึงแหน่เอ้ยมึงขยะแหน่ว่าคนเก็บว่าซั่น
โอ้ย ผู้ดีผู้งามอีหยังน่าแต่สิติยังว่างามก็ซะเสได้ฉายาเพชรเมืองกุยบ่
มึงแหน่
อีตองหัวมังหนาวนี่มวน
ขยะเต็มอยู่มึงแหน่เอ้ยจักอิหยัง
เก็บขยะเนี่ยปุ๊กเอ้ยทีละทีละทีละ
เต็มกราฟเต็มคำทัก เออไม่อย่างนี้เสียหน่อยดิ
อืม
อาบน้ำแล้วติคือบ่หอมวะใส่บ่ยาสระผมมือสาน้ำซื่อๆฮะ
สารน้ำเข้ามา
โอ้ยบักท่านเนา
ไป
นี่ดิ
สาอยู่บ่ได้
ปลอดสารพิษ
ใส่บ่ยาสระผมมือสาน้ำซื่อๆซั่นดอก
ไม่ได้เนาเมาซื้อ
นี่แหม
น้ำเข้ามาตัวน้ำเข้ามา สารน้ำเข้ามา
วิ่งสวยเด้อ
สวยเนี่ยผมผมดำผมงอกดกดำผมงอก
อันนี้ อันนี้ผมยัง
ดำ
อันนี้ผม
สวยแต่ว่าทางบดกผม
อันนี้ผมยัง
เกรงใจกล้องเลย
ผมดกแต่มันห่าง
ทำตาตี
วันน่ะป้าจะเสียบไปมาบักบักคันมาจะใส่มาคันคุณแม่ยัง คุณแม่ยัง
นะ
มาคันคุณแม่ยัง
แม่มดแดง
เลิศ จากไล่หยังไล่หยัง
ได้ดารา
ไล่ยัง
โอ้ย ไล่มดแดง
ดาราไปหลายเราเลยว่าไล่ดารา
อำเภอคำม่วง
พุทรานมสด
ขอบคุณแล้วอีกเนี่ยแล้วเสียวมาให้กินอีกเด้เนี่ย
ขอบคุณ อ่าพุทราไล่ มดแดง พุทรานมสด
ผู้เลียวหากระเป๋าอยู่หา
อันนี้มันจังเลยเอาน้ำอันนี้สงสัยจะเป็นน้ำสาเหรอหมด
กระเป๋าเสีย
บอมันนั่นเร็วๆอัน
โอ้หิวเยอะแยะเลยแม่แม่ต้องใส่ลายเสืออีกตัวหนึ่งอะค่ะขี้กันพอดีเนี่ย
แม่ว่ามันบ่มัน มันบ่มักฮ้อน พุทรานี่มันบ่มักฮ้อน มันบ่มักฮ้อนพุทรานี่นะมันมาฮ้อนช่วงหลังๆนี่มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดเสื้อมันเบิดอีห ตีบ่เลยเนี่ย
มักบักท่านมันบักท่านไง
นี่ทันนะ
ประคันน้อยข้างทางนี่ฟันฟานได้มักบ่
Good morning teacher
คำละเครื่องหน่วยเนี่ย
น้องไหมน้อง
เก่ามาก
ครู
ครูไม่น่าใส่โบเลยเนาะ
ครูดูสิสองคำหมดเลยพุทราน้อยลูกใหญ่ๆนะ
น้องไหม
ลูกบางใหญ่หมดเลยเนี่ย
พุทธา
ไล่นั่นแหละไล่ไล่
คอยก็มาไทยให้พี่น้องเบิ่งของแปลกซื่อๆนี่ล่ะ
ไม่สมันร้อนอ่ะครูมันมันมันเกลียด
เขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมู
เอาแล้ว เอานะ
เขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมู
บอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย
แต่เขากินกล้วย
ค่ะ ขอบคุณนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปละ ไปดอก
เอาไปทำไมมานะ
ไม่ได้คอนเสิร์ตแอนบอกมาด้วยไปไหนอ่ะ
Happy birthday
พี่ปีวเดผู้ใด
เอาผู้ใดผู้ใดเกิดสนิท
ผู้ใดเกิดตัวเนี่ยว้ายไปดอก เจ้าอย่าไปหาจับไก่มันเด้อ
ใครใครนั่น
คิดหยังบ่ออกขอเลยหยิบสุดนี่มาใส่คิดจั่งไหนวะ คนมีลูกบ่
อยู่ไหนนะ ตอนนี้อยู่ไหนนะ
วันนี้อยู่สมยศบาร์สารคามครับ
สารคามเหรอ
เอาบัตรที่เนี่ย
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ โอ้ยมาหน่อยไปโอ้ยมันเป็นมาหน่อย
ทำหน้าตาทำหน้าหน้าตา
มาหน่อยมาสั่น
หมาหน่อยแสไกลอืมเห็นแอนยังมาหมาหน่อยพะนะ
ช่องแคบมะละกา
โอ้ย
ช่องแคบ
กล่องยังขึ้นหน้าเลย
มื้อนี้คือเขียนคิ้วเฉียวแท้
มันเป็นน้ำกล่องแหม
เอ้า ได้อยู่ค่ะพ่อ
เอาแม่พ่อเอาไป เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เห็นแอนมาบอกอะไรนะ
ใจ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ได้พูดไก่
แปลว่าไปน่ารัก
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นพี่แอนเดินมาบอกหมาน้อยว่างั้น
ไม่ มันคือหมาหน่อยอีหลีนึกว่าไม่ใช่เก็บอะไรหมาหน่อยมึงอีหลี
เอา เบิ่งดูดู
ทำไมปากเลอะอย่างนั้นล่ะ
ดูน้องแอน
ไปทำอะไรมามีพิรุธ
น้องฝ้ายยังตอบเลย
แม่
อืมไม่ได้เลอะแต่แก้มเลยทั้งหน้าเลยโอ้ก็จะทายคักหลายเห็นว่าหน้าแหลกก็ได้
โจต่างกล่อง
อืมพี่น้อง ผู้ใดเขอกล้องคลิปนี้โลดอืม ยืนยัน ยืนยันที่เมื่อกี้ว่าเห็นอะไรเห็นหมาน้อย
อีหลีไปแล้วนึกว่ายายจวงไล่หมาหน่อยเป็นไก่อีหลี
อีหยังอีกแบบ
หน้าที่ของเขาในทุกๆเช้า
เออ นี่
คืออะไร
นี่กับเขานี่
เอาเขามาเอาคืนแล้วบ่
สรุปว่ามันออกขึ้นแล้ว
เออบ่ได้กินจ้อย
เอาเขาไอ้บอก
นอนนอนจนหน้าบวมเลยนะคะ นอนนอนจนไม่เกรงใจคนที่เขาทำงานเลยนะคะ
บ๊ายบาย
แหม
เฮ้ยอย่าไปบอกให้เล่า
แหม เอาไปยัง
เราเราเฮ็ด
คือพ่อให้หนูนอนแหน่
เราเฮ็ดจั่งซี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อัน คอยมือนี่ล่ะคอยนอนมานี่คอยขึ้นไปเตยละไล่ทำไทยอยู่อันสุดคุ้มไหม
อิหยังมันเป็นหยัง
อันห้อยสุดคุ้มนอนหลับไหม
โอ้ยยังบ่ยังบ่ทันเซาอยู่ยังเป็นรอยอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ยังเป็นรอยสูดอยู่
อีเด ไม่ปกติไม่นอนแต่ว่าวันนี้แบบสอดแจงเป็นแบบว่ามันน่าสิเหลืออีกหลายฉากไหม
อืม
ก็เลยแบบว่า
นอน
แมนก็เลยนอน
ฝากมาว่าให้ดูแลน้องแอนในเด้อประคองเวลาไปมินิ
เป็นหยังค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นเห็นน้องวูบเด้
อ๋อ
ที่ว่าวูบ
เอ้า เอ้าวันมื้อนั้นมื้อนั้นน้องวูบไปนำบ่
วูบแล้วที่เขาไปเล่นตะวันเนี่ย
ว่ามันไปแต่แอนไปน้องวูบไปด้วยเหรอ อ๋อ
ได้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 
ได้บ่
มุกไปหาพาเพื่อนเครียด
เอา
อุ้ยนกแก้วมาคอ
อยากเบิ่งแหมอยากเบิ่งในลูกนั่นแหม อันไหน ลูกนั่นล่ะนกแก้วมาคอน่ะแหม
แสดงว่า สองสามมือต่อกันบ่ค่อยได้นี่
บ่มี
แม่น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 ่
เบิ ง
ว่า
นกแก้วมาคอ
แต่ก็พ่อฝาก
บ่มีอีหยัง
เบิ่งน้องแอนดีในเด้อบอกโอ้ย
เอาที่ถ่ายรูปคู่กับแอนนั่นใช่ไหม
ดูแล
อืม
นกแก้วมาคอใช่ไหมเออ นกแก้วมาคอ
เอานี่มาและค่ะนางเอกคนใหม่ค่ะ
ไปอะ
มีคนรับเกิดฉันชื่อว่า
แสดงว่าวันนี้อาบน้ำเหรอ
อุ้ยสัมภาษณ์ให้แน่
ไม่ได้เพราะว่าอาบน้ำแล้ว
โอ้
ไม่สังเกตฟ้า
จุ่ม เอาไปจุ่มน้ำครับ
อ๋อวาอยู่ข่อยว่าฝนคือจังลิ้นมาไม่ใช่ปุ๊กลุกอาบน้ำฟ้าครึ้มว่าซั่น
เดี๋ยวอัน เออ อาบน้ำจังได๋คือขอบตายังแหลปื้อๆอยู่
ขอเคลียร์
ใช่ ขอบตายังดำปื้อๆอยู่เลย
เราสับขอบตาราง
ครีมทาหน้าต้องเข้าแล้วนะคะ
ป๊าดบ่เคยถ่ายบ่เคยถ่ายปุ๊กลุกใกล้ๆเพราะถ่ายใกล้ๆสิรู้ว่าปุ๊กลุกหล่อครับ
ไอ้เค็มเคยตีนะข่อยวะ
ไอ้เต้าหมีตัวนี้ไอ้เต้าหมี
บ่ได้ก็
ไอ้เต้าหมี
ถามมาเคยตีกับข่อยวะ
บ่บ่เคยตีกับผู้ใดดอกเป็นคนหล่อๆเป็นตาฮักเป็นตาฮักแรงบ่ตีบ่มีเรื่องเนาะ
เออ เดี๋ยวย่างไปเลยล่ะ
รอ
ย่างไปแล้วได้หลับ
มารอมั้ง
มานำหากันอยู่นี่
ทำไมอ่ะ
ก็เลยพระเอกมารักเกิบช้า
อ้าว
นี่เนี่ยผมนี่คืองอของกันดีแต่ว่า
มือมือเหือมือเหืออุ๊ยแผดแปดขาแม่ยืนคู่กับเขาแหม
เอาเดี๋ยวอุ้ยหิวน้ำหิวน้ำ
ฮะ โอ๊ย
มาน้อย
นี่อิหยังกัน ก็พื้นวัดอีกแล้ว
บ่รู้เรื่อง อืมบ่ได้เว้าเพื่อนหยังมีแต่บอกว่าให้ไปไปผุนไปก่อนเด้อมีเรื่องมีเหตุด่วน
อ๋อ โอเค
โอ้ยยังในคิดฮอดพี่แอนจุบเลย
โอ้ย
อ๋อไปขึ้นรถคันไหนอะรถเมล์ขึ้นรถไปแล้วพี่ ขับรถดีๆนะคะ ไปไหนนอนไหนนอนไหน
วันนี้น่าจะไป
เจ้าก็ได้สุดงาม
กลับบ้านยโสธร
ยาโสธรลองไฟโกวะจ้างเขาได้น้อยคนเก็บสุด
ความพันชัดเจนของเขานี่
อ้าว
ให้แม่เขานะแม่น้องแอนแม่สิได้ไปอ้างพี่น้อง
มาซื้อน้ำดู
อืมสวย
ซื้อแล้วมื้อนั้น
ซื้ออีกเนี่ย
ซื้อแล้วนี่เด้เจ้าก็ซื้อแน่ใส่ในเงินนั่น
อืมก็อยากกินของแอน อรดีเป็นอย่าง
ซื้อกินดูอยู่
มันอยากอีก
โอ้ยเมื่อไหร่จะพอ
ฉันจะรอตรงนี้
เมื่อไหร่จะพอ โอ้แม่หน่อยนอนทั้งคืนเลย ไม่ได้สนใจเลย ไม่เอียงมาตกลงกันเอียงบ่เลิกบ่แล้วอีกนี่
กำลังสิส่งกันเมื่อบานค่ะพี่น้อง
ว่ายายฝ่ายจะไปสีดหน้าหมอใดหมอแรก
อุ้ยมันเป็นภูเขานี่
บ่การนอกใจหมอเอกดอกค่ะบ่การนอกใจ
ความพ่อมันเป็นมันอากาศมันเย็นเนาะ
ภูเขา แม่นภูเขาอยู่ เป็นงานที่ไม่ได้อยู่หลังเขา แต่ว่าเขาอยู่หลังงาน
โอ้
แต่เขาไม่ได้รัก
นี่ไงค่ะ
เขาไม่รักก็คือไม่รักนั่นแหละหมอล่ำล่ำเรื่องหยังนี่
ของซาวฉันเป็นปลอม
ไปซา
ลำเรื่องเขาทราบไว้จวงเป็นปอบอ่าประท่านขอคนตายแกงคอยบ่ได้ดอก
พอเราเป็นเซนารีวิวเซนาด้วย
สุกราครับผมมาช่วยกันแบกอุปกรณ์ดนตรีครับ
เอาอีกแล้ว
ไปรถตู้เพราะว่าวันนี้เราไปมินิใช่ไหมคะ
อีจวงสิรีวิวกูเสียไหนอีกแล้ว
บอเจ้าแม่
ใช่ครับผม
รถตู้คันไหน
ยังไม่ทราบเลยตอนนี้ต้องเอาของไปขึ้นบนรถบัสก่อนเพราะจะไปจัดของอีกที่หนึง
อ๋อโอเคโอเคสู้ๆค่ะอาจารย์
ครับ เล่นอะไรไม่เป็นอย่างเขาครับ
อาจารย์ อาจารย์จะไปเอ่อมินิกับเรานะคะ วันนี้ แจกันค่ะ อาจารย์แจกันค่ะ
ฝาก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 ข้าสาวๆสนใจบัตร
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแยกใหญ่กลับบ้านแล้วพี่น้องตำนี่แหละมาไทยบรรยากาศไทยได้ไม่ยี่ปุ๊กลุ๊คให้เบิ้งซื่อๆเพราะว่าเราตดแต่เห็นสามเทียอยู่ทั้งห่านจะเลยศูนย์
มื้อนี้บ่
โดยอืมไปเลยค่ะ
สิเฮ็ดให้เป็นเรื่องปกติให้ได้แม่นบ่
หัวได้ปะเนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบาย